สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนำเด้อค่ะ มื้อนี้สิพาพี่พาน้องมากิน
ต้มไส้ตันเด้อค่ะ
โอ้ ไส้ตันมื้อนี้จิ้มกับแจ่วซีฟูดเด้อค่ะพี่น้อง ตัดเลยไว้
เอาหม้องใดก่อน
หม้องไส้ค่ะ มันจั่งเอาซุบะสิบาย
<laughs> ไปไปไป
เออ ถ้าใช้คัตเตอร์มาตัดนี่มันสิเป็นแนวใดวะ
มันเกิดอันนี้บ่ได้สิ
อ๋อ บ่คือกรรไกรแม่นบ่
แม่น
ซิมซิม หรือว่าไปตัดข้างหน้า อื้อหือ
อยากกินไอศกรีมบานาน่าช็อกโกแลต
คือหยัง
บานาน่าช็อกโกแลต
กล้วยช็อก
อืม
เป็นแนวใด
ก็เป็นช็อกโกแลต
คือบ่เคยได้ยินวะ
กับกล้วย อร่อยนะ ไปกินกับแม่นก
อยู่ไส
เซเว่นสิ
เอาอยู่เหรอ
หยอกค่ะ แต่ว่าอันที่เป็นช็อกโกแลตเคลือบกล้วยอร่อยมาก
อืม
<laughs>
ไส้มันอร่อยมาก รู้สึกว่ารสชาติพอดี แม่นบ่
อืม
แม่นบ่
อืม
แม่นบ่
ติดเล็ก
อืม ยำแก้มเจ้าของนะคะพี่น้องรู้สึกแก้มใหญ่เกิน เขาเจ้าเอิ้นแก้มป่อง วุ้นแก้มป่อง
หั้นล่ะจบกับบุญแก้มป่อง
บ่จบน้องวุ้นติดใจซื่อนี้ วุ้นแก้มป่อง ก้อยบ่มีประโยชน์ เป็นหยังเขาคือบอกว่าคนจ่อยบ่มีประโยชน์ คนฉลาด อืม
อืม
เผลอแพ้เสียงในหัว
แซ่บบ่ล่ะ อื้อ โอ้ย หูสะนอยกันไกลได้บัดนี้
ก็ก็เห็นยัง ก็ไปคุยไลน์นะคะพี่น้อง
เอาไผสิคุยคนเดียวนั่งคุยคนเดียวเขาก็ว่าเป็นบ้าแหล้วเนาะพี่น้องเนาะ
ไม่ถึงว่าคุยหลายคน อืม อืมอืม
อืมรอดอมาแต่ไส
เพิ่นมาใส่เงินบางร้านแล้วเนาะ อันนี้คือหยังอ่ะ
ใส่
อันนี้เนาะ
ใส่
ลำไส้
ใส่
เดี๋ยวนี้เนี่ย
ใส่
ใส่หมดเลยเหรอ มื้อนี้บ่มีแนวแกล้มนะคะมีแค่ไส้อย่างเดียว
แนวแก้ม โอ้ย
เป็นเพียง เพิ่มเอสโร <laughs> ได้ยินเสียงไอพอทนเจอหนาคอเลยนะคะพี่น้อง ถ้าหวานอ่อนก็มีแต่เหลืองโดนเส้นโดนเส้นนะคะ มันบอกว่า ถ้ากินบ่ใส่นี่ได้เลยปะ
อืม
อันนี้คืออะไรอ่ะ
ห้องใส่
อยากลองชิมอันนี้
อืม
เอ้ยว่าตัดเป็นอยู่
บ่เป็น
ให้หนูสอนบ่
อือ อ่ะ
แปลง
เอา หัวเสียงหมูให้เบิ่งแหน่
เด้อว่าหัวแบบบ่มีเสียงให้เบิ่งแหน่
โอ๊ยหัวมีเสียงอยู่ <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่าฮ่า
อันนี้ยังบ่มีเสียง
เนี่ย
นุ่นบอกให้ว่าหัวแบบบ่มีเสียงให้เบิ่ง
หัวบ่เป็นค่ะ
เรื่องหยังที่โดนเส้นกับมันมากที่สุด
เรื่อง เรื่องน้องวุ้น
แต่ว่าโดนเส้นสุดก็คงเป็นตอนที่หนูแปรงฟันเนี่ยตอนที่หนูนั่ง ยืนบอกนำแม่นกแล้วเออไปแปรงแขวเลยนะเนาะ แล้วเออ กับแม่ที่แปรงให้ตำก่อนตึกเลยเนาะ แล้วแม่นกก็ถามหนูเหมือนว่าเออว่าเป็นหยังแล้วเออเออว่าแล้วก็ นั่นเนี่ย คือสิหักมาแล้วพี่น้อง แม่นกก็ถามว่าเออว่าจะเป็นหยัง
กับ
ก็เลยว่าบ่จักว่าว่ายมันเป็นหยัง
แป้งแป้งตำคอ
ก็ว่าแปรงอะไรคะคือตำ
กับแปรงฟัน
แปรงฟันหรือแปรงคออะ อันนี้กรอบอะ
โอ๊ย
อิ่มยังคะ ฝากพี่ฝากน้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องฮักนก ชาแนล ชาแนลนำเด้อค่ะพี่น้อง แล้วก็อย่าลืมซื้อของช่วยทางเรานำเด้อค่ะตอนนี้ทางเราก็อิ่มแล้ว พี่น้องก็อาจสิงงไปทางคือไม่กด
ค่ะ ฝากพี่ฝากน้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องฮักนก ชาแนล Channel แหน่เด้อค่ะ
แล้วก็
แล้วก็
ซื้อของช่วยทางเรานำเด้อค่ะ ทักแชต แอด ไลน์ หรือว่าใต้คอมเมนต์ก็ได้เด้อค่ะพี่น้อง
ค่ะ ร่ำๆรวยๆถูกหวยรวยเบอร์สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณค่ะ